ถ้าตั้งเป้าผิด มันจะเดินทางผิดเป็นมิจฉาสมาธิทันที แต่ท่านนั่งแล้ว มันเกิดมันเกิดแสงมันเกิดภาพมันเกิดนิมิตไอ้พวกนี้เป็นอุปสรรค ต่อการเห็นการทำงานของกายของใจตามความเป็นจริงเพราะเมื่อไหร่มีคิดเมื่อนั้นก็ปรุงแต่ง ถ้าไม่มีคิดไม่มีภาพไม่มีเรื่องราวมันก็ไม่ปรุงแต่ง ไม่มี action มันก็ไม่มี reaction มันง่ายมากนะปฏิบัติธรรมถ้าเข้าใจนะ ดังนั้นไอ้รู้อาการที่รู้ตัวเนี่ยหลังรู้ทั้งหมดเลยคือสมมุติหมดเลย <laughs> ไอ้ความคิดที่เกิดขึ้นนะนะไม่ว่าจะคิดเรื่องดีเรื่องชั่วนะสมมุติหมดนะ เห็นได้เท่านี้จะปฏิบัติแบบไหนเอาท่านนะ <laughs> ก็รู้ตรงจุดนี้ก็เข้าวิมุตติทันทีไป รู้สมมุติก็เข้าวิมุตติเท่านั้นเองมันง่ายมากแล้วนะ ถ้าเข้าใจการปฏิบัติแล้วนะ พิธีกรรมต่างๆหรือว่าขั้นตอนเนี่ยเป็นทางเดินนะเป็นมรรควิธี นะเพื่อให้ถึงจุดนี้แหละ แต่ถ้าอาจารย์มาบอกจุดนี้แล้วเนี่ย ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปฏิบัติตามนี้ ต่อ
ว่างที่เป็นอยู่ถูกต้องไหมคะอาจารย์ บางทีสลับไปสลับมาค่ะ
ถูกถูกถูกแล้ว เข้าไปดูเข้าไปดูแล้วเห็นเห็นว่างสักพักหลุดออกมานะนะถูกต้องแล้ว แต่ต่อไปอาการว่างก็จะยาวนานขึ้น ยาวนานขึ้น อ่าแล้วก็หลุดออกมา เมื่อเห็นได้ดังนี้จะเห็นบางคนก็จะเกิดสภาวะ อ่าเห็นกายไม่ใช่เรา เห็นรูปไม่ใช่เราเห็นนามไม่ใช่เราเห็นความคิดที่มันแยกออกจากตัวผู้รู้อย่างเงี้ย ทั้งตัวผู้รู้และตัวตัวที่สิ่งที่ถูกรู้ก็ไม่ใช่เรามันจะเริ่มแยกออกเองโดยอัตโนมัตินะไม่ใช่เข้าไปเข้าไปพิจารณาหรือหรือเข้าไปคิดเอาไม่ใช่มันมันเห็นด้วยปัญญาแล้วมันมันแยกขาดออกมันเซปเปอเรตออกมันเอง หลังจากนั้น หลังจากนั้นก็ยาวขึ้นทีนี้ยาวขึ้นรอบที่สองนี่อาจจะขาดร่างกายไม่ใช่เราเลยเห็นว่ามือไม่ใช่เราเลยนี่ เมื่อไหร่เห็นรูปไม่ใช่เราก็ขาด สภาวะนี้จะสว่าง จิตจะตั้งมั่นแล้ว อารมณ์นี่ผุดผ่านแล้วแต่ว่ามีตัวผู้รู้แล้วบางทีสภาวะก็เป็นความว่างที่สว่างไสวความว่างที่ โอ้ว่างตัวนี้ นี่ว่างครั้งที่สองนี่เรียกว่างเรียกว่าว่างจากจากจากรูปแล้วกันจากรูปประขันธ์ว่างตัวนี้ของพระอนาคา จนถึงว่างที่สามทั้งนอกทั้งในก็ดับไม่เหลือสักอย่าง ว่างตัวนี้ว่างที่สามว่างนิพพานนะ ต่อเดี๋ยว
อาจารย์ครับ เจโตคืออะไรครับ
เจโตคือสมาธิแล้วกันเนาะ แปลภาษาบาลีแปลว่าอะไรแปลพิมพ์เข้ามาให้เขาหน่อย ถ้าแปลตามบาลีนะ มีเจโตวิมุตติกับปัญญาวิมุตติแต่ถ้าถ้าอภิญญาเจโตคือการรู้วาระจิตนะก็คนละอันกัน รู้รู้สภาวะจิตของผู้อื่นอย่างเงี้ย รู้ว่าเขาคิดยังไงรู้ว่าเขาติดอะไรอยู่รู้ว่าเขาต้องการอะไรในจิตเนี่ยนะรู้ว่าอุปนิสัยคนนี้เรียกว่าเจโตนะ
กรรมที่เรารู้ว่าได้ชดใช้แก่เจ้ากรรมแล้ว จะไม่มีกรรมต่อกันใช่ไหมครับ
เราไม่รู้หรอกว่ามันจะหมดกรรมเมื่อไหร่ เราไม่รู้เลย จนกว่าเราจะสำเร็จเป็นพระอรหันต์เท่านั้นเอง จนกว่าเราจะเข้าสู่กระแสพระนิพพานคือเป็นพระโสดาบันเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าเราตัดสิ้นกรรมที่จะต้องไปทุคติแล้วจะเหลือแต่กรรมที่ยังอัตภาพส่งผลในในสุคติแต่ต้องรับนะ แต่กรรมที่จะไปให้ผลในทุคติเนี่ยไม่ต้องรับแล้ว อ่าอันนี้คือในในพระโสดาบันนะ อ่าทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงเราไม่รู้เลยเราไม่รู้เลยว่าจะหมดกรรมอย่างไรแต่ เราสามารถที่จะอะไร พัฒนามันได้ เราสามารถที่จะ ทำให้กรรม หนักฝ่ายดีให้ผลก่อน ก็คืออะไรทิฏฐธรรมเวชนียกรรมกรรมหนักฝ่ายดีคืออะไรศีลสมาธิปัญญา นี่การเพียรเผากิเลสนี่แหละจะทำให้ท่านออกจากกรรมได้นั่นต่างหาก ท่านไม่ต้องรู้หรอกว่าจะมีกรรมอะไรมาเมื่อเกิดอะไรกับท่านนั่นแหละกรรมกำลังให้ผลท่าน ไม่ต้องไปไม่ต้องไปกังวลเลยแล้วก็รับมัน รับแล้วก็ยอมรับมันไม่มีอะไร ประมาณนี้อย่างเช่นเมื่อเกิดโรคระบาดเกิดโรคพูดผิดนะเกิดโรคเจ็บป่วยอย่างเช่นเป็นมะเร็งนะ อ่าเมื่อเป็นมะเร็งใช่ไหม ท่านท่านจะคิดยังไงเอาถ้าเป็นมะเร็งเอา นั่นแหละคือกรรม รักษาไม่หายก็อยู่กับมันโอเคถ้าฉันเคยฆ่าสัตว์ตัดชีวิตฉันเคยทำร้ายใครบัดนี้ ฉันก็ได้รับทุกขเวทนาแล้วก็ยอมรับ แล้วก็อยู่กับมันอย่างมีความสุขไม่ท้อแท้ไม่ต่อว่าไม่ รังเกียจก็อยู่กับมัน แล้วก็รอตายกับมันอย่างมีความสุขนี่ท่านทำได้ไหมล่ะนี่ก็หมดกรรมแล้ว อะไรที่เกิดกับท่านนั้นคือผลกรรมเก่าแล้วเราจะรับมันด้วยความเต็มใจ แล้วเราก็จะไม่กลับมาอีกเราจะบอกว่าชาตินี้จะเป็นชาติสุดท้ายเราจะไม่กลับมาเกิดอีกแล้วเราจะไม่กลับมาทุกข์อีกแล้วเราจะไม่กลับมาเป็นอย่างนี้อีกแล้วเราจะไม่กลับมาเสียใจร้องไห้อีกแล้ว นะ อืม
ว่างยาว ๆ รู้สึกเบาไปทั้งตัว แบบนี้ใช่ไหมครับอาจารย์
ถ้ายังมี ยังมีฟีลลิ่งอยู่ ก็อาจจะเป็นว่างจากสมถะนะ แต่ความว่างนี้ไม่มีสถานะท่าน no status ไม่สุขไม่ทุกข์ด้วย แต่อาการของเมื่อเข้าไปเห็นแล้วมันจะมีความสุขภายหลังแต่ในนั้นไม่สุข ตองท่านยังไม่ใช่นะเป็นเป็นกำลังที่เข้าไปเห็นแล้วก็เกิดสภะ เกิด อะไรนะสมถะ ดูต่อนะ เนี่ยเนี่ยเข้าไปดูตอนนี้ก็จะเห็นว่าความว่างความว่างเบาอยู่ภายนอกไอ้ความว่างที่ไม่เบาความว่างที่เฉยๆนะนิ่งๆโล่งๆโปร่งๆอยู่ข้างใน แต่ไอ้ที่สบายๆอยู่ข้างนอก
อาจารย์ครับ นั่งสมาธิแล้วรู้สึกว่าตัวกลวง แก้ยังไงครับ
ไม่ต้องไปสนใจนะสภาวะอะไรเกิดก็เป็นของขันธ์ห้าเฉยๆมีผู้รู้ก็มีสิ่งที่ถูกรู้ ไอ้สองตัวนี้พาเกิดพาตาย
อ่า อันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวสักพักอาจารย์ดูนี่อยู่ วิธีแก้ง่ายๆนะเมื่อเกิดอะไรนะตัวอะไรนะ
ตัวกลวงค่ะ
ตัวกลวงแบบไหนอ่ะมันหายไปเหรอหายไปก็รู้รู้แล้วก็ดับไปเสร็จแล้วก็ดูที่จิตนิ่งจิตเฉยจิตโล่งว่างตัวนี้ต่อหลุดออกมาก็ทำงานต่อไปนึกได้ก็ดูใหม่หลุดออกมาก็ทำงานต่อไปนึกได้ก็ดูใหม่เท่านั้นเอง จบแล้ว ไม่ต้องไปสนใจเลยสภาวะอะไรจะเกิดก็ช่างมันจะห่อได้จะตีลังกาจะมีแสงสว่างไม่ได้ประกอบด้วยประโยชน์เลย <laughs> ประกอบด้วยการเกิดทั้งนั้นน่ะประกอบด้วยการเดินทางทั้งนั้นน่ะ หลังรู้คือคิด ไอ้รู้สติสัมปชัญญะนี่ตัวเนี้ยดับได้ หมายถึงว่าดับภพชาติได้ภพชาติจะสั้นลงสั้นลงทีนี้พอรู้ตัวนี้ที่ไม่ประกอบความคิดก็จะว่าง ว่างเนี่ยในขณะที่อาจารย์พูดเนี่ยก็ว่าง พอหลุดออกไปก็จะคิดเลยอาการคิดเนี่ยแหละคือสมมุติอาการว่างตัวนี้แหละคือวิมุตติ <laughs> มันอยู่ติดกันแค่นี้เองเป็นหน้ามือกับหลังมือเห็นสมมุติกับวิมุตติเมื่อไหร่ก็เข้าสู่นิพพานเลย แต่จะขาดเมื่อไหร่ไม่รู้นะบางทีก็เห็นแล้วซ้ำแล้วซ้ำเล่าเป็นครั้งเป็นครั้ง จนชินเขาเรียกว่าจนเรียนรู้จิตเรียนรู้จิตพร้อมรู้พร้อมเข้าใจแล้วจิตก็จบ เอา
ใครสร้างสัตตานัง
ต่อ
อวิชชาวิญญาณให้มาเวียนว่ายตายเกิดครับ
ไม่รู้ พระองค์บอกว่าก่อนหน้านี้ไม่เคยมี หลังนั้นมามีนะ ถ้าเป็นต่างศาสนาเขาก็จะบอกว่าพระเจ้าสร้าง <laughs> แต่ในศาสนาพุทธบอกว่า ไม่รู้จึงเรียกว่าสัตว์ผู้ติดข้องในวัฏสงสาร ถ้ารู้ก็ต้องมาถ้ามันรู้ก็แสดงว่า มันมีการเกิดมันมีการมันมีคนทำอะไรสักอย่างมันถึงจะรู้ใช่ไหมอันนี้มันอยู่ดีๆมันก็เกิดมาจากไหนก็ไม่รู้ <laughs> เพราะอะไรก็ไม่รู้ นะแต่ว่ามันมีความ อยาก ยึด แล้วก็หลง มีหลงยึดอยาก <laughs> สามตัวนี้หลงยึดอยากแล้วก็ เที่ยวต่อเพลิดเพลินในตัณหาในฉันทะราคะนันทิตัณหาสี่ตัวนี้เป็นอารมณ์ ผ่านทาง รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณห้าตัวนี้